ดังลงกันจังตีกายกรรมสามกายกสามวากีกรรมามสมนุกรรสามมนุกรสาม กรรมบันได้กรรมบได้ี่ข้าพระเจ้าทั้งหลายที่ก้าพระเจ้าทั้งหลายได้ประมาทปาดิารได้ประมาทปาดิารต่อประรัตนาตายต่อประรัตนาตายต่อหน้าก็ดีต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีรับหลังก็ดีรู้ก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีอดีตชาติก็ดีอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีขอกรรมบันารขอกรรมบันารดลงเป็นอาวุ

เดียงบุญงรูปตงงกันยังทาวน่ังตามมันต่าเกมงตาันเมนเดนตังตงกเดนใจยาเนียาเนนตาเนเมนจีมปิจปตาุงการต้งวันดานิีบเนจบปันกัปดังก็มันตมี ยังกังดังปุญย์ังสามีนางกันุโมเิมตังบังสามีนางกันดังปุณยังไายนางไดนตามบังตาดูตาดูตาดูกันุโมทามิอาตัดจิตอาธิการบุญกุศลที่เรามาถึงตรงนี้ อาจะว่าไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาเรามีโอกาสได้มาอยู่ตรงหน้าทางองพระเกีในสถานที่ตรงนี้เราก็อิิษานจิตทางใจของเราเ,เกิดเกิดเป็นุลมารมีป็นบุคคลต่อไป Ba chai yavaki tazaoan. Bote ku gamman bakatan maya yan. Bodo bari gana tua chayantan. A ranta rezong vari tung bambu te. Kaye Ambo

đa ban tuân tiêm ban canh dương sung cân bao đơn đem tiền ga dồn trăm vạn đốn trăm bốn căn bốn đem canh gia trăm